สวัสดีครับเพื่อนๆ แฟนวอลเลย์บอลทุกคน จบไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์ที่พวกเรารอคอย และต้องบอกว่ามันสุดยอดจริงๆ ทีมชาติไทย U สิบเก้า ของเราครับ สามารถทุบเอาชนะทีมชาติแคนาดา U สิบเก้า ไปได้แบบสุดมัน สาม ต่อ หนึ่ง เซต แม้ว่าเราจะพลาดท่าในเซตแรกไปก่อน ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แต่หลังจากนั้นครับ น้องๆของเรากลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่ เซตที่ สอง ถล่มไป ยี่สิบห้า ต่อ สิบสอง เซตที่ สาม ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด และปิดท้ายด้วยการสู้กันอย่างดุเดือดในเซตที่ สี่ ก่อนที่เราจะเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง คว้าชัยชนะนัดสำคัญมาครองได้สำเร็จ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกแง่มุมครับ ทั้งสถิติหลังเกม ฟอร์มผู้เล่นแต่ละคน และที่สำคัญที่สุด โอกาสในการเข้ารอบต่อไปของทีมชาติไทยที่สดใสขึ้นมาทันที ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เรามาดูภาพรวมของเกมกันก่อนนะครับ เซตแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเราอาจจะยังจูนกันไม่ติดเท่าที่ควรครับ เกมค่อนข้างสูสี แต่เป็นแคนาดาที่ทำได้ดีกว่าในจังหวะสำคัญสำคัญทำให้เขาปิดเซตไปได้ก่อน แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่เซตที่ สอง นี่แหละครับ น้องๆของเราเหมือนได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง เกมเซิร์ฟของเราเริ่มทำงานได้ยอดเยี่ยม กดดันเกมรับของแคนาดาจนเล่นไม่ออก บอลแรกเขาไม่เข้าทำให้เรามีโอกาสตั้งเกมบุกที่ถนัด และก็เป็นอย่างที่เห็นครับ เราชนะขาดลอยไปเลย ยี่สิบห้า ต่อ สิบสอง โมเมนตัมเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งเราเต็มๆ พอเข้าเซตที่ สาม และ สี่ เราก็ยังรักษามาตรฐานการเล่นที่ดีเอาไว้ได้ครับ โดยเฉพาะเซตตัดสินเซตที่ สี่ ที่แคนาดาพยายามฮึดสู้กลับมานำเราในช่วงกลางเซต แต่น้องๆของเราก็แสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งครับ ช่วยกันเล่น ช่วยกันสู้ จนพลิกกลับมาเอาชนะไปได้ในที่สุด ซึ่งจุดนี้ต้องชื่นชมมากๆเลยสำหรับทีมในรุ่นอายุเท่านี้ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวเลขสถิติกันบ้างครับ ซึ่งมันสะท้อนรูปเกมได้เป็นอย่างดีเลย เริ่มจากเกมบุกก่อนเลยครับ วันนี้เราเหนือกว่าชัดเจนทำคะแนนจากการตบไปถึง ห้าสิบ แต้ม ในขณะที่แคนาดาทำได้ สามสิบเจ็ด แต้ม และอีกหนึ่งอาวุธเด็ดของเราในวันนี้คือเกมเสิร์ฟครับ เราเสิร์ฟเอสไปถึง แปด ครั้ง ส่วนแคนาดาทำได้แค่ สี่ ครั้ง นี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกมของแคนาดาสะดุดไปเลย ส่วนเกมป้องกัน แม้ว่าแคนาดาจะบล็อกได้ดีกว่าเราคือ สิบสี่ ต่อ แปด บล็อก แต่เพื่อนๆครับ ถ้าเทียบกับแมตช์ก่อนหน้านี้ที่เราเจอกับเม็กซิโกแล้ว เราบล็อกไม่ได้เลย วันนี้การทำได้ถึง แปด บล็อก ถือเป็นการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมมาก และจุดที่ชี้ขาดเกมเลยก็คือความผิดพลาดครับ วันนี้แคนาดาพลาดเองเยอะมากถึง สามสิบเอ็ด ครั้ง นั่นหมายความว่าเราได้แต้มฟรีๆมาถึง สามสิบเอ็ด แต้มเลยนะครับ ในขณะที่เราพลาดเองไป ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ซึ่งถือว่าควบคุมได้ดีกว่ามากครับ และแน่นอนครับ ชัยชนะครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าผู้เล่นของเราไม่ท็อปฟอร์มกันขนาดนี้ โดยเฉพาะน้องแคปหมู ที่วันนี้ต้องบอกว่าแบกทีมของจริง ทำคนเดียวไปถึง ยี่สิบสาม แต้ม อีกคนที่โดดเด่นไม่แพ้กันคือน้องซันวา ที่ทำไป สิบห้า แต้ม เป็นอาวุธที่อันตรายมากๆครับ นอกจากนี้ผู้เล่นคนอื่นๆ ก็ช่วยกันทำแต้มได้ดีครับ น้องไอซ์ทำไป สิบ แต้ม และน้องศศิธรทำไปอีก สิบ แต้ม แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้พึ่งพาผู้เล่นแค่คนเดียว แต่เราเล่นกันเป็นทีมจริง ๆ แม้ว่าบางจังหวะการประสานงานระหว่างตัวเซตกับตัวตบ อาจจะยังต้องปรับจูนกันอีกนิด แต่โดยรวมแล้วถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากครับ และอันดับในตารางกลุ่ม A ของเราอยู่อันดับที่ ห้า จากชัยชนะในนัดนี้ทำให้โอกาสเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของเราเปิดกว้างมาก ๆ ครับเพื่อนๆ ในกลุ่มเรามี หก ทีม จะคัดเอา สี่ ทีมที่ดีที่สุดเข้ารอบต่อไป ตอนนี้เราเก็บไปแล้ว หนึ่ง ชัยชนะ โปรแกรมนัดต่อไปเราจะเจอกับทีมชาติอียิปต์ซึ่งถือเป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดครับ หากเราสามารถเอาชนะอียิปต์ได้ โอกาสเข้ารอบของเราจะพุ่งสูงไปถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นนัดต่อไปห้ามพลาดเด็ดขาด และนี่ก็คือบทสรุปและวิเคราะห์หลังเกมที่ทีมชาติไทย U สิบเก้า เอาชนะแคนาดาไปได้นะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้เรามาส่งกำลังใจเชียร์น้องๆกันต่อในนัดที่จะพบกับอียิปต์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ กดไลค์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ